สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ ในรอบของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาเนาะรอบของวันจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดถึงตัวเลข สาม ตัวตรงนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด สาม งวดเนาะสำหรับสูตรนะคะ เริ่มคำนวณงวดแรกจะเป็นวันที่ สิบ เดือนพฤษภานะคะสำหรับสูตรก็คือจะเป็นสูตรนี้เลยนะคะ หลักพันคูณด้วยห้านะคะ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยเจ็ดคงที่นะคะ สูตรที่สอง หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่ หลักหน่วยคูณด้วยสามนะคะ และตามตามด้วยสามคงที่เนาะ และสูตรที่สามนะคะ หลักพันบวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบนะคะ แล้วก็คูณด้วยสอง และตามด้วยแปดคงที่ มาเริ่มย้อนหลังกันก่อนเลยนะคะสำหรับงวดแรกนะคะ วันที่สิบนะ สิบ เดือนพฤษภานะคะ มาดูสูตรแรกนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วยห้านะคะ หลักพันก็คือเลขแปดนะคะ แปด ห้า สี่สิบ ใช้ตัวหลังก็คือเลขศูนย์นะคะ ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลขเจ็ดสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยคำนวณนะคะ ดูแนวทางการคำนวณของแอดมินออกแล้วนะคะ ก็สามารถนำสูตรนะคะ ที่แอดมินให้มาคำนวณงวดปัจจุบันก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ หลักหน่วยก็คือเลขสี่นะ และตามด้วยเจ็ดคงที่นะคะ เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ต่อมานะคะ หลักหมื่นก็คือเลขสอง บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่หลักพันเป็นแปด แปดสี่ สามสิบสอง ตัวหลังก็คือเลขสองบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสามนะคะ หลักหน่วยก็คือเลขสี่ สี่ สามสิบสอง ได้สองเหมือนเดิม และตามด้วยสามคงที่นะคะ สอง สี่ หก หกบวกสามเท่ากับเก้าต่อมานะคะ หลักพันก็คือเลขแปด บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเจ็ด หลักสิบคูณด้วยสอง หลักสิบเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ และตามด้วยแปดคงที่นะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะคะ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามสำหรับงวดแรกนะคะ วันที่สิบคำนวณออกมาตัวเลขสามตัวแปดเก้าสามนะคะ ผลที่ออกในรอบของวันที่สิบสามเดือนพฤษภาสามตัวท้ายนะคะ ก็คือแปดสามเก้าสลับตำแหน่งกันออกนะคะ มาดูงวดต่อมาวันที่สิบสามคำนวณนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วยห้าหลักพันก็คือเลขแปด แปด ห้า สี่สิบได้ศูนย์บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือแปด หลักหน่วยเป็นเก้านะคะ และตามด้วยเจ็ดคงที่ แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ ตัวหลังก็คือสี่ ต่อมาหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นเป็นห้า บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่หลักพันเป็นแปด แปด สี่ สาม สิบสอง ได้เป็นสองตัวหลังนะคะ หลักหน่วยคูณด้วยสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด และสามคงที่ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ได้เจ็ดนะคะ ต่อมาหลักพันนะคะ หลักพันเป็นแปดเนาะ เลขแปดนะคะ บวกด้วยหลักร้อยก็คือแปดเหมือนเดิม หลักสิบคูณด้วยสอง หลักสิบเป็นสามนะคะ สาม สอง หก และตามด้วยแปดคงที่ มีแปด สามตัวสามารถนำสามคูณแปดคูณสามได้เลยนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ สี่บวกหกเท่ากับสิบได้ศูนย์ สำหรับในงวดของวันที่สิบสามนะคะ สิบสาม เดือนพฤษภาตัวเลขสามตัวคำนวณออกมานะคะ ก็คือสี่ เจ็ด ศูนย์นะคะ ส่วนผลที่ออกในรอบของวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด พฤษภาตัวเลขสามตัวท้ายก็คือ สี่เจ็ดศูนย์นะคะ ตรงตามตำแหน่งนะคะที่คำนวณเนาะ ต่อมานะคะวันที่สิบเจ็ดเนาะ คำนวณต่อนะวันที่สิบเจ็ดนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วยห้าหลักพันก็คือเลขห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ได้ห้าตัวท้ายนะคะ บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลขสี่ หลักหน่วยนะคะ หน่วยเป็นศูนย์และตามด้วยเจ็ดคงที่ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะคะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ได้หกต่อมาหลักหมื่นก็คือเลขแปดนะคะ บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่หลักพันเป็นห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ตัวหลังก็คือเลขศูนย์ หลักหน่วยคูณด้วยสาม หลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์และตามด้วยสามคงที่ แปดบวกสามนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้หนึ่ง ต่อมาหลักพัน หลักพันเป็นห้าบวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือเลขสี่ หลักสิบคูณด้วยสอง เจ็ด สอง สิบสี่ ได้สี่ เหมือนเดิมนะคะ และตามด้วยแปดคงที่นะคะ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะคะ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกแปดนะคะ เหมือนเดิม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนาะ ได้หนึ่งนะสำหรับงวดวันที่นะคะ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาตัวเลขในรอบนี้ออกมาสามตัวคำนวณนะคะ ได้เป็น ห หกหนึ่งหนึ่ง นะคะสำหรับผลที่ออกในรอบที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เดือนพฤษภา ตัวเลขสามตัวท้ายนะคะ ก็คือ หนึ่งหกหนึ่ง นะคะ ดูจากคำนวณสลับตำแหน่งกันนะ ต่อมานะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาคำนวณในงวดของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คืองวดของวันจันทร์เนาะ สำหรับสูตรแรกนะคะ หลักพันคูณด้วยห้า หลักพันเป็นเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ได้ตัวหลังก็คือเลขห้า บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นหนึ่ง หลักหน่วยหนึ่งเหมือนเดิม และตามด้วยเจ็ดคงที่นะคะ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้สี่ ต่อมาหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือเลขสาม บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่ หลักพันเป็นเก้า เก้า สี่ สามสิบหก ได้หกนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสาม หลักหน่วยเป็นหนึ่งคูณสามได้สาม และตามด้วยสามคงที่นะคะ สาม สาม เก้า เก้า บวกหก เท่ากับสิบห้า ได้ห้า ต่อมาหลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลขเก้า บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสอง หก สอง สิบสอง และแปดคงที่ เก้า บวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์นะคะ แปด บวกสองเป็นสิบได้ศูนย์เหมือนเดิม สำหรับในรอบของวันจันทร์นะคะ ตัวเลขสามตัวที่เราคำนวณได้ในรอบนี้ก็คือ สี่ ห้า ศูนย์ นะคะ สองตัวของของสูตรนี้ก็จะเป็น สี่ ห้า สี่ ศูนย์ และ ห้า ศูนย์ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับใครที่ชอบ ตัวเลขของชุดนี้นะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะ สำหรับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ